بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ หลังจากที่ ในบทเรียนก่อนหน้านี้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้เตือนบ่าวของพระองค์ให้ หลีกห่างจากบ่อเกิด แห่งความโง่เขลานะครับ ทั้งเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีคนบริสุทธิ์ ทั้งเรื่องการพึงพอใจที่ได้เห็นสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่น่าเกลียดหรือความชั่วช้าแพร่หลายในสังคมมุสลิม อัลลอฮฺตะอาลาจึงได้เตือนในอายะห์ถัดมานะครับเตือนบรรดาผู้ศรัทธาถึงสาเหตุ และก็ต้นตอของความชั่วและสิ่งที่น่าเกลียดเหล่านั้นที่เกิดขึ้นเพื่อที่ผู้ศรัทธาจะได้ระวังตัว อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอายะห์ที่ยี่สิบเอ็ดของซูเราะห์อันนูรบอกว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูลาตัตตะบิอูคุตุวาติชชัยฏอน อัลลอฮฺบอกโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเรียกบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกับถ้อยคำที่อ่อนโยนโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย ลาตัตตะบิอูพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ทำตาม อย่าได้ปฏิบัติตามอย่าได้เดินตามคุตุวาตคือย่างก้าวของชัยฏอน คือการกระซิบกระซาบของชัยฏอนคือแผนการของชัยฏอนคือการล่อลวงของชัยฏอน อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตือนพวกเราว่าอย่าได้ทำตามชัยฏอน และชัยฏอนอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกไว้ในอายะนี้ว่าเวลาที่มันล่อลวงมนุษย์มันไม่ได้ล่อลวงมนุษย์ครั้งเดียว หรือมีอยู่เพียงแค่แผนเดียวหรือวิธีเดียวมันมีแผนการอยู่หลายแผนและหลายชั้นฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาเตือนพวกเราว่าอย่าได้ทำตามใช่ไหมครับการกระซิบกระซาบของชัยฏอนทำให้เกิดขึ้นในสังคมเช่นสิ่งที่ชั่วช้าและสิ่งที่น่าเกลียดใช่ไหมครับอัลลอฮ์บอกว่าวะมัยยัตตะบิคุตุวาติชชัยฏอนเพราะชัยฏอนเป็นต้นเหตุหลักๆเลยใช่ไหมครับฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่ปฏิบัติตาม ที่เดินตามหนทางหรือแนวทางหรือการกระซิบกระซาบของชัยฏอนนั้นอัลลอฮ์บอกฟะอินนะฮูจงรู้ไว้เถิดว่ามันคือชัยฏอนยะมุรุบิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรชัยฏอนนั้นมันจะสั่งใช้มันจะกระซิบกระซาบมันจะล่อลวงมันจะยุแย่ให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่น่าเกลียดฟะฮชาคือสิ่งที่น่าเกลียดสิ่งที่ลามกสิ่งที่ไม่ดีนะพี่น้องอัลมุนกัรหมายถึงอะไรหมายถึงความชั่วช้าหมายถึงสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลสิ่งที่ศาสนาห้ามฉะนั้นชัยฏอนมันจะใช้ให้ทำสิ่งหลักๆเหล่านี้ใช่ไหมครับอัลลอฮ์ตะอาลาจึงบอกให้รู้ถึง สิ่งที่สำคัญว่าการที่เราใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้เรามีศัตรูพี่น้องและศัตรูนี้คือศัตรูที่เรามองไม่เห็นมันและอัลเลาะห์ตะอาลาก็เตือนให้เรารู้ว่าศัตรูนี้เวลาที่มันจะยุแย่เราเนี่ยมันจะกระซิบกระซาบเราเนี่ยมันจะล่อลวงเรามันจะล่อลวงสองเรื่องหลักๆพี่น้องอย่างแรกคือเรื่องน่าเกลียดเรื่องน่าเกลียดคือเรื่องลามกเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยเรื่องที่สองคือเรื่องที่เป็นชั่วช้าเรื่องที่เป็นการฝ่าฝืนอัลเลาะห์และรอซูลของพระองค์ฉะนั้นสองสิ่งนี้เป็นต้นตอของความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผิดประเวณีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพึงพอใจหรือการชอบที่จะเห็นสิ่งที่ชั่วช้าและสิ่งที่น่าเกลียดเกิดขึ้นในสังคมมุสลิมแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกให้รู้ว่าวะลาลาฟัฎลุลลอฮิอะลัยกุมวะเราะห์มะตุฮ์อัลลอฮ์บอกว่าหากไม่ใช่เพราะความโปรดปรานและก็ความเมตตาที่อัลเลาะห์ตะอาลามีต่อพวกเจ้าแล้วหากไม่ใช่เพราะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาทรงปกป้องพวกเจ้าทรงคุ้มครองพวกเจ้าและอัลเลาะห์ตะอาลาได้เตือนให้พวกเจ้าระวังถึงศัตรูและต้นเหตุและสาเหตุของความเสื่อมเสียและความเลวร้ายเหล่านั้นแล้วอัลลอฮ์บอกว่ามาซะกามินกุมมินอะฮัดินอะบะดา ก็จะไม่มีผู้ใดเลยในหมู่พวกเจ้าที่จะบริสุทธิ์ที่จะรอดพ้นไปจากความผิดจากการฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งการทำชิริกทั้งความชั่วทั้งสิ่งต่างๆมากมายที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลและจะไม่มีผู้ใดในหมู่พวกเราจะได้รับทางนำจะสามารถสำนึกผิดและกลับเนื้อกลับตัวและเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ไม่มีใครเลยพี่น้องที่จะสามารถอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องได้แต่อัลลอฮ์บอกว่าลากินนัลลอฮะยุซักกีมัยยะชา แต่ถ้าว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความโปรดปรานของพระองค์และความเมตตาของพระองค์พระองค์จะลบล้างความผิดและจะชี้นำให้แก่บ่าวของพระองค์ที่พระองค์ทรงประสงค์แล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็บอกให้รู้ว่าวัลลอฮุซะมีอุนอาลีมอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงได้ยินนะได้ยินคำพูดของพระเจ้าคำพูดทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีและพระองค์ก็ทรงรอบรู้รอบรู้ถึงหัวใจของพระเจ้ารอบรู้ถึงเจตนาที่อยู่ในหัวใจและรอบรู้ถึงการกระทำที่พระเจ้ากระทำและพระองค์บอกเช่นนี้เพื่อจะบอกให้เรารู้ว่าพระองค์จะไต่สวนและก็คิดบัญชีและก็ตอบแทนในสิ่งที่บ่าวของพระองค์ได้กระทำฉะนั้นนี่เป็นอายะห์ที่มีความสำคัญอย่างมากอายะห์ที่ยี่สิบสองพี่น้องเราจะอากล่าวต่อซึ่งเป็นอายะห์ที่ มีความเกี่ยวโยงกับอายะห์ก่อนหน้านี้ นะครับอัลลอฮ์บอกว่าลายะตะลิอุลุลฟัฎลิมินกุมวัสซะอะอัยยุตูอุลิลกุรบาวัลมาซากีนวัลมุฮาจิรีนะฟีซะบีลิลลาห์อัลลอฮ์ตะอาลาเตือนบอกว่าและบรรดาผู้ที่มีคุณธรรมนั่นหมายถึงคนดีๆในหมู่พวกเจ้านะและก็คนที่ร่ำรวยที่มั่งมีมีทรัพย์สินเงินทองเนี่ยอย่าได้สาบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันขาดนะ สาบานต่ออัลลอฮ์ว่าจะไม่ให้การช่วยเหลือสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่บริจาคให้แก่ใครหนึ่งเครือญาติสองคนยากคนจนสามคนที่อพยพในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งบอกว่าวัลยะฟูวัลยัศฟะฮูและพวกเจ้าทั้งหลายจงยกโทษและจงให้อภัยแก่บรรดาผู้ยากไร้เหล่านั้นบรรดาผู้ที่เป็นญาติพี่น้องของพวกเจ้าเหล่านั้นและบรรดาผู้ที่อพยพในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหล่านั้นหากว่าบรรดาคนเหล่านั้นได้เคยเข้าไปพัวพันในเรื่องการใส่ร้าย นั่นหมายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคอดีตนั่นก็คือการใส่ร้ายท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาและยังเป็นคำสั่งที่ครอบคลุมไปถึงทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะและทำนองเดียวกันนั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่เป็นคนที่เป็นญาติใกล้ชิดของเราคนที่เป็นคนที่ยากจนและเป็นคนที่อพยพในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นกลุ่มชนที่เราเคยให้การช่วยเหลือเขาแต่ปรากฏว่ากลุ่มคนเหล่านี้เคยพูดไม่ดีเคยกระทำไม่ดีเคยให้ร้ายป้ายสีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งบอกว่าอย่าได้สาบานต่ออัลลอฮฺว่าจะตัดการช่วยเหลือคนเหล่านี้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พวกท่านทั้งหลายเคยให้การช่วยเหลือเคยมอบทรัพย์สินเงินทองให้แก่คนเหล่านี้แต่พอคนเหล่านี้ทำในสิ่งที่ผิดพลาด พวกเจ้าก็สาบานต่ออัลลอฮ์ว่าต่อไปนี้ข้าจะไม่ให้การช่วยเหลือคนเหล่านี้เป็นอันขาดอัลลอฮ์ตะอาลาถามบอกว่าอะลาตุฮิบบูนะอัยยัฆฟิรัลลอฮุละกุมและพวกเจ้าไม่ต้องการหรือพวกเจ้าไม่ต้องการที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกปิดความผิดและอภัยในความผิดให้แก่พวกเจ้ากันนั้นหรือพวกเจ้าไม่ชอบหรือฉะนั้นจงให้อภัยและจงยกโทษให้แก่คนที่ทำไม่ดีต่อพวกท่านวัลลอฮุกอฟูรุรรอฮีมและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็จะอภัยในความผิดให้แก่พวกท่านเพราะพระองค์คือผู้ทรงอภัยพระองค์คือผู้ทรงลบล้างความผิดและพระองค์คือผู้ทรงมีเมตตาต่อบ่าวของพระองค์เสมอฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ อายะที่สองเนี่ยอายะที่สิบสองเนี่ยนะครับมีสาเหตุการประทานพี่น้องซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้พี่น้องจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านหญิงอาอิชะห์ได้ไหมครับช่วงเวลาที่ท่านหญิงอาอิชะห์ถูกใส่ร้ายเนี่ย ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเองเนี่ยมีสภาพที่อึดอัดใจอย่างมาก นะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อยู่ในสภาพที่หนักใจอย่างมากเพราะภรรยาของท่านรอซูลถูกใส่ร้ายว่าผิดประเวณี ใช่ไหมครับช่วงระยะเวลานั้นเป็นช่วงระยะเวลาที่ท่านรอซูลต่างรอคอยที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมาท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเองเคยพูดบอกว่าอะไรพี่น้องนางไม่คิดว่านางเนี่ยเป็นคนต่ำต้อยนางไม่คิดว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานอัลกุรอานลงมาเพื่อปกป้องตัวของนางแต่นางก็ยังหวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปกป้องตัวของนางแต่พี่น้องรู้ไหมว่าระยะเวลาผ่านไปในช่วงนั้นเนี่ยมีคนใส่ร้ายท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเป็นจำนวนมากทั้งพวกมุนาฟิกนะครับและก็มีบรรดาผู้ศรัทธาบางคนก็มีส่วนพัวพันในเรื่องดังกล่าวจนกระทั่งว่าอัลลอฮฺตะอาลาประทานอายะห์อัลกุรอานสิบอายะห์ในอายะห์ก่อนหน้านี้ที่เราได้เรียนมาสิบอายะห์ลงมาเนี่ยเป็นการยืนยันและเป็นการประกาศให้รู้ถึงความบริสุทธิ์ของท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาพออายะห์กุรอานถูกประทานลงมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับยกภูเขาออกไปจากอกพี่น้องท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดีใจอย่างมากพี่น้องพออัลลอฮฺตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมาท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาดีใจอย่างมากจนกระทั่งว่ามีหะดีษบทหนึ่งท่านหญิงอาอิชะห์นะครับได้กล่าวบอกว่าฟะลัมมาอันซะลัลลอฮุฮาซาฟีบะรออะตีแล้วเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานอายะห์อัลกุรอาน ลงมา เพื่อเป็นการยืนยันถึงความบริสุทธิ์ของฉันเนี่ยกาลอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านอบูบักรเป็นใครพี่น้องครับท่านหญิงอาอิชะห์เป็นพ่อ ท่านอบูบักรในช่วงเวลานั้นก็อยู่ในสภาพที่อึดอัด ใช่ไหมครับอยู่ในสภาพที่อึดอัดอย่างมากแต่พอท่านอบูบักรรู้ว่าลูกสาวเนี่ยบริสุทธิ์แล้วเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมาแล้วเนี่ยตามหะดีษบอกว่ากานะยุงฟิกุอะลามิศตะฮ์อิบนุอุซาฟะลิกรอบะติฮิมินฮุวะฟักริฮิซึ่งเดิมทีก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยท่านอบูบักรมีญาติใกล้ชิดคนหนึ่งซึ่งญาติคนนี้เป็นคนยากจนขัดสนด้วยคนยากจนด้วยชื่อมิสตะฮ์ เป็นซอฮาบะห์นะครับอิบนุอุซาฟะผู้ชายคนนี้มีส่วนพัวพัน เห็นไหมครับมีส่วนที่ได้นำข่าวลือเนี่ยพูดต่อ ในช่วงเวลาที่หญิงไอชะห์ถูกใส่ร้ายเนี่ยมิสตอฮ์ก็เป็นหนึ่งในคนที่เอาเรื่องนี้ไปพูดต่อด้วย พอท่านอบูบักรรู้ว่าลูกสาวบริสุทธิ์ก็เลยทำไมพี่น้องพูดขึ้นบอกว่าวัลลอฮิฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ใครพูดท่านอบูบักรลาอุนฟิกุอะลามิสตอฮ์ชัยอาต่ออะบะดันต่อแต่นี้ฉันจะไม่ให้จะไม่ให้การช่วยเหลือจะไม่บริจาคเงินทองให้มิสตอฮ์อีกตลอดไปอะบะดะแปลว่าอีกตลอดกาลเลยบะอดัลลซีกาลลิอาอิชะตะมากาลหลังจากที่เขาได้พูดใส่ร้ายอาอิชะห์ก่อนหน้านี้ พอท่านอบูบักรพูดจบ ฟะอันซะลัลลอฮุอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมาเลยพี่น้องแปลว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้แต่ไม่ได้เกี่ยวกับสิบอายะห์แปลว่าสิบอายะห์นั้นถูกประทานลงมาก่อนแต่อายะห์นี้ถูกประทานลงมาภายหลังหลังจากที่ท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวถ้อยคำเมื่อครู่นี้อัลลอฮ์เตือนใครพี่น้องเตือนท่านอบูบักรว่าอะไรบรรดาผู้ที่เป็นคนที่มีคุณธรรมคนดีๆในหมู่พวกเจ้าที่มีทรัพย์สินเงินทองอย่าได้สาบานต่ออัลลอฮ์เป็นอันขาดนะที่จะไม่ให้การช่วยเหลือคนหนึ่งคนใดเนี่ยใครล่ะยากคนยากจน ยากไกลชิดคนที่เดินทางหรือคนที่อพยพในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งบอกว่าอะไรจงให้อภัยจงยกโทษให้เขาและเจ้าไม่ชอบหรือที่จะให้อัลลอฮ์ตะอาลา ยกโทษในความผิดให้แก่เจ้าและอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์คือผู้ทรงอภัยและพระองค์คือผู้ทรงเมตตาพออัลลอฮ์ตะอาลาประทานอัลกุรอานอายะนี้ลงมาเนี่ยพี่น้องรู้ไหมซอฮาบะห์ของท่านรอซูลท่านอบูบักรเนี่ยได้ยินอัลกุรอานและพูดว่าอะไรพี่น้องบาลา บาลาหาไม่ได้อัลลอฮ์ แปลว่าท่านตอบรับคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยทันทีเลยว่าหาไม่ได้แปลว่าอะไรไม่มีทางที่ฉันจะไม่ชอบที่จะให้พระองค์อภัยในความผิดให้แก่ฉันบาลาวัลลอฮิฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าอินนีอุฮิบบุอัยยัฆฟิรัลลอฮุลี ฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าฉันชอบฉันรักและอยากให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยในความผิดให้แก่ฉัน فرجع إلى مصطح النفقة التي كان ينفق عليه หลังจากนั้นท่านอบูบักรก็ให้การช่วยเหลือให้เงินช่วยเหลือใครมิสตอฮ์ ต่อจากนั้นหลังจากที่เคยท่านเคยให้การช่วยเหลือมิสตอฮ์มาก่อนวะกอละและท่านก็กล่าวบอกว่าวัลลอฮิลาอันซิอุฮามินฮุอะบะดาฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าต่อแต่นี้ไปฉันจะไม่หยุดให้การช่วยเหลือแก่มิสตอฮ์อีกตลอดกาลแปลว่าอะไรแปลว่ารู้ว่าผิดพลาดไปแล้วท่านก็รีบสำนึกผิดโดยทันทีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยกเกียรติให้แก่ท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์และท่านก็ตอบรับคำสั่งของอัลลอฮ์และปฏิบัติตามโดยทันทีนั่นเองฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับในสองอายะนี้เนี่ยเราได้รับบทเรียนหลายประการด้วยกันประการแรก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงเตือนพวกเราพี่น้องให้เราระวังแผนการของชัยฏอนให้เรารู้ว่าชัยฏอนนั้นเวลาที่มันจะล่อลวงมนุษย์นั้นมันไม่ได้ล่อลวงมนุษย์เพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็เลิกแล้วก็จบกันแต่มันมีแผนการหลายแผนมีอยู่หลายขั้นมีวิธีอยู่หลายวิธีด้วยกันและแผนการของมันนั้นแยบยลอัลลอฮ์ใช้คำว่าอะไรคุตวะตอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าอย่าทำการอย่าทำตามคุตวะ อย่าทำตามแผนการของชัยฏอนแผนเดียวไม่แต่เราใช้คำที่บอกว่าเป็นการแสดงถึงคำพหูพจน์แปลว่ามันมีแผนการอยู่หลายแผนด้วยกันมันจะ ล่อลวงทีละนิดมันจะแทรกซึมทีละหน่อยและมันจะยุแย่เราเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยจนกระทั่งว่าเราหลุดออกไปจากศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งชัยฏอนนั้นมันมีประสบการณ์อันยาวนานทำไมพี่น้องตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามแล้วอิบลิสยังมีชีวิตและอิบลิสเนี่ยแหละมันก็สอนวิธีการให้แก่ไพร่พลของมันให้แก่บรรดาลูกหลานและบรรดาชัยฏอนที่คอยเชื่อฟังและปฏิบัติตามมันฉะนั้นเราจะอาลาเตือนเราว่าอย่าทำตามแผนการของชัยฏอนสองเราจะอาลาบอกให้เรารู้ถึงส่วนหนึ่งของความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อพวกเรานั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้พวกเรารู้ถึงสาเหตุของความชั่วร้ายและเตือนให้พวกเราระวังสิ่งนั้นนั่นหมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาสร้างพวกเราขึ้นมาแล้วพระองค์ไม่ได้ปล่อยให้เราเผชิญกับ เหตุการณ์หรือสภาพต่างๆในชีวิตตามลำพังแต่อัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงเฝ้ามองอัลลอฮฺตะอาลาทรงปกป้องเรานั่นเพราะความโปรดปรานและความเมตตาที่มีต่อเรานั่นเองโดยกับการให้เตือนพวกเราให้ระวังการกระซิบกระซาบของชัยฏอนนั่นเองประการที่สามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงโน้มน้าวบรรดาผู้ศรัทธาให้มีความเห็นอกเห็นใจ คนที่พูดจาไม่ดีกับเราโดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ส่งเสริมให้กระทำสิ่งที่รุนแรงแต่อย่างใดกลับส่งเสริมให้รู้จักให้เรานั้นให้อภัยและยกโทษให้แก่คนที่เขาทำผิดต่อเราแม้ว่าเราต้องเผชิญกับสิ่งที่เลวร้ายจากบรรดาคนเหล่านั้นก็ตามประการที่สี่นี่เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าการสานสัมพันธ์กับคนที่ตัดขาดจากเราและการทำดีกับคนที่เขาไม่ทำดีกับเรานั้นเป็นคุณธรรมที่น่าชื่นชมและเป็นสิ่งที่ควรกระทำ ประการที่ห้าในอายะนี้แสดงให้เห็นว่าการอภัยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักนั่นหมายถึงการอภัยที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงชื่นชมและเป็นการอภัยที่สมบูรณ์นั้นเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากสองสิ่งหนึ่งอัลลอฮฺบอกวัลยะฟูแปลว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงยกโทษนะครับนั่นหมายถึงจงให้อภัยในความผิดนั้นคือไม่เอาโทษไม่เอาความจากคนที่ทำสิ่งนั้นสองอัลลอฮฺบอกวัลยัศฟะฮูจงยกโทษให้ตอนแรกบอกให้อภัยสองบอกจงยกโทษให้ฉะนั้นคำว่าวัลยัศฟะฮูแปลว่ายกโทษให้นั้นหมายถึงอะไรแปลว่าหันหน้าหนีจากความผิดจากคนคนนั้นแปลว่าไม่สนใจ เสมือนกับว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นเลยฉะนั้นนี่แหละคือการกระทำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงชื่นชมและประการที่หกในสองอายะนี้เป็นหลักฐานที่แสดงว่าการให้อภัยและการยกโทษให้แก่พี่น้องมุสลิมที่ทำผิดนั้นคือสาเหตุที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลบล้างความผิดให้แก่ผู้ที่ถูกกระทำเช่นเราเป็นคนถูกกระทำใช่ไหมและมีคนที่เขากระทำให้ร้ายเราป้ายสีเราหรือทำไม่ดีต่อเราเนี่ยเรายอมที่จะให้อภัยและยกโทษให้แก่เขาเนี่ยนั่นหมายความว่าการที่เรายอมที่จะยกโทษให้แก่เขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนเราด้วยการที่พระองค์จะยกโทษในความผิดที่เรากระทำต่อพระองค์ดังนั้นจึงเป็นที่มาของประการสุดท้ายนั่นก็คืออันญะซาอุมินจินซิลอามัลเป็นกฎเกณฑ์ที่สำคัญที่พวกเราควรจะต้องจดจำนั่นก็คือชนิดของการตอบแทนนั้นขึ้นอยู่กับชนิดของสิ่งที่เรากระทำนั่นหมายความว่าเราทำอะไรไว้ก็จะได้รับการตอบแทนเหมือนเหมือนกับสิ่งนั้นเช่นเราอภัยให้แก่พี่น้องของเราอัลลอฮฺจะอาลาก็จะอภัยในความผิดให้แก่เราเราปกปิดความลับของพี่น้องของเราอัลลอฮฺจะอาลาก็จะปกปิดความลับของเราเราช่วยเหลือพี่น้องของเราอัลลอฮฺจะอาลาพระองค์ก็จะทรงช่วยเหลือตัวเราฉะนั้น การตอบแทนขึ้นอยู่กับชนิดของการงานที่เรากระทำนั่นเองขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงช่วยเหลือพวกเราและเมตตาพวกเราและปกป้องพวกเราให้รอดพ้นจากการกระซิบกระซาบของชัยฏอนและให้พวกเราได้กระทำคุณงามความดีในสิ่งที่ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยในตัวของพวกเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับ